องค์หญิงเพคะ ไลอันบุตรชายคนที่สองท่านเอิร์สคอนสแตนตามจีบเลดี้นาตาลีจริงๆค่ะ หลังจากท่านดยุคเบนน็อกสืบทราบเรื่องก็รีบส่งคนไปเมืองรอชอย่างลับๆ เป็นดินแดนของท่านเอิร์สคอนสแตนไปสืบเรื่องของไรอันค่ะ ชาวถึงก็ส่งคนไปสืบเรื่องของไรอันเชียวหรือ หรือเขาจะชอบเลดี้นาตาลีเขาจริงๆ ไม่ว่าไรอันเป็นคนยังไงชาต้องรู้ว่าไรอันเป็นคนดี เข้าใจไหม เพคะหม่อมฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้ค่ะ ไลอันคอนสแตนถึงแม้เป็นบุตรชายคนที่สองไม่สามารถสืบทอดตำแหน่งได้ แต่เขาก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่รักของท่านเอิร์สคอนสแตน อนาคตจะได้รับมรดกจากตระกูลไม่น้อย เป็นคู่ครองในอุดมคติของหญิงสาวชาวบ้านหลายคน เป็นที่รักของท่านเอิร์สคอนสแตนในอนาคตน่าจะได้รับมรดกจากตระกูลไม่น้อย และเป็นคู่ครองในอุดมคติของหญิงสาวชาวบ้านหลายคน คู่ครองในอุดมคติงั้นเหรอ ข้าต้องคิดแล้วนะ ว่าจะจับคู่นาตาลีกับเขายังไงดี เลดี้นาตาลีเชิญทางนี้ค่ะ นาตาลีเพิ่งคิดถึงนางก็มาเลยงั้นเหรอ สวัสดีค่ะ ท่านดยุค อาจเป็นโอกาสดีที่จะจับคู่นางกับไลอันก็ได้ เจ้ามาหาข้ามีธุระอะไร ข้ายืมหนังสือป้อมปราการทางทหารที่ท่านซื้อไปเมื่อวันก่อนและขออนุญาตท่านดยุคคนก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ลินดาพาไปห้องหนังสือก่อน ข้าจะตามไปนะ ค่ะ เขายอมง่ายๆแบบนี้เลยนะ ข้าคิดว่าแม้อ้างท่านดยุคคนก่อนเขาน่าจะปฏิเสธบ้างนะ ดูแปลกๆมีแผนอะไรหรือเปล่า เลดี้นาตาลีเชิญค่ะ ขอบคุณมาก ไปตามหาไลอันคอนสแตนเดี๋ยวนี้ ให้มาที่คฤหาสน์ดยุค เดี๋ยวนี้นะ ไป นี่คือห้องสมุดค่ะ เลดี้นาตาลีเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ เลดี้นาตาลี คุณชายอีไลท์ท่าน ข้ากำลังหาหนังสือเกี่ยวกับโอเปร่าโรแมนติก แต่ว่าไม่มีอะไรในหัวเลยอะ ลองดูประวัติศาสตร์โดยย่อของโอเปร่าที่เขียนโดยมาเฟียเคลเลอร์ดูสิคะ ถ้าจำไม่ผิดบทที่สิบเอ็ดน่าจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนั้น เฮ้ยจริงเหรอหนังสือแบบนี้นางจำได้ด้วยเหรอ ข้าจะไปหาดูนะ บ้านข้ามีเล่มนี้อยู่เดี๋ยวไปหยิบไปดูเดี๋ยวนี้แหละ อ๋อเจอแล้ว บทที่สิบเอ็ดโอเปร่าในยุคโรแมนติก มีลักษณะด้วยรูปแบบที่หลากหลายเน้นอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เป็นแนวเพลงที่สำคัญในประวัติศาสตร์ดนตรี โอเปร่าในยุคนี้มุ่งเน้นการแสดงอารมณ์ตัวละครนางพูดถูกจริงๆด้วย เลดี้นาตาลีไม่คิดว่าท่านจะเก่งขนาดนี้เลยนะ ชมข้าเกินไปแล้วค่ะ ข้าบังเอิญอ่านไม่นานมานี้เอง พวกเจ้าคุยอะไรกัน ดูเหมือนถูกคอกันดีนะ เลดี้นาตาลีหาหนังสือที่ข้าต้องการเจอในทันทีเลยนะเลดี้นี่เก่งจริงๆท่านชมข้าแบบนี้ก็เขินแย่สิ เลดี้นาตาลีไม่ต้องถ่อมตัวหรอก เจ้าจะมายืมป้อมปราการทางทหารไม่ใช่ อยู่ทางนี้ตามเข้ามา อ๋อค่ะ ป้อมปราการทางทหารนาตาลีอ่านหนังสือแบบนี้ด้วยเหรอ นางคงไม่พูดเอาใจท่านอาหรอกนะ ถ้าเดี๋ยวโดนจับได้ก็คงอายแย่แน่เลยนะ อ่านตรงนี้แหละ ห้ามเอาออกไป ค่ะ ข้าไม่อยากเอาออกไปอยู่แล้วแบบนี้มีโอกาสอยู่กับท่านมากขึ้นไงล่ะ อย่างที่คิด เขาชอบหนังสือเล่มนี้มาก ข้าต้องทำคะแนนหน่อยแล้ว ท่านเดยุคหนังสือเล่มนี้บอกว่ากำแพงหอคอยของป้อมปราสาทปราการในปัจจุบันล้าสมัยแล้ว ควรพัฒนาสู่กำแพงที่หนาและก็ฐานหอคอยที่ใหญ่ขึ้นท่านคิดยังไงครับ แม้จะไม่สามารถทำให้เขาชอบข้าได้แต่อย่างน้อยก็ทำให้เขาเกลียดข้า เวลาองค์หญิงแอเรียทำร้ายเขาจะได้ปกป้องข้าได้ แน่นอน ปัจจุบันอาวุธปืนใหญ่มีอานุภาพระยะยิงเพิ่มขึ้นถ้าป้อมปราการต้องการลดพื้นที่รับกระสุน ก็ต้องลดความสูงของกำแพงและหอคอยลงเพิ่มความหนาของกำแพง ส่วนฐานหอคอยที่ใหญ่ขึ้นจะทำให้ป้อมปราการติดตั้งปืนใหญ่ได้หลายกระบอก เพื่อป้องกันการโจมตีจากด้านหน้าและยิงใส่คูเมืองด้านข้างได้ ข้าพูดถูกไหมท่านดยุคถูกต้อง ไม่คิดว่านางจะรู้เรื่องป้อมปราการขนาดนี้ ข้าดูแคลนนางไปหน่อยนะ คิดว่านางแค่แกล้งทำ อืม ถึงจะไม่รู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันอยู่แต่ว่าสีหน้าของท่านอา การกระทำของเลดี้นาตาลีคงเหนือความคาดหมายของท่านอาเป็นแน่ เลดี้นาตาลีโปรดอภัยที่เสียมารยาทนะ ใครมีคำถามมากมายจะถามท่านถ้าท่านมีเวลา ก็มาที่คฤหาสน์ดยุคบ่อยๆนะครับ ต้องหาโอกาสให้ท่านอาเยอะๆให้เขาใกล้ชิดกับเลดี้นาตาลี อันนี้ เจ้าหมอนี่ หรือจะสนใจนาตาลีเพราะเรื่องเมื่อกี้ อีไลท์ เจ้าควรออกไปจากที่นี่ได้แล้ว